สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk เป็นประจำทาง Giffarine Channel นะครับ และวันนี้ครับรายการของเราได้คัดเลือกเอาคำถามที่ท่านผู้ชมส่งเข้ามามาร่วมพูดคุยในรายการ และเราก็หวังว่าคำถามเนี่ยครับจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ด้วย แขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ครับ ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คำถามมาจากคนที่ยังไม่ได้ทำธุรกิจ แล้วก็ยังไม่ได้สมัครทำธุรกิจเครือข่ายกับบริษัทไหนเลยนะคุณหมอ แต่เขาคงเห็นว่าคุณหมอเป็นเหมือนคนที่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยมานานพอสมควร เขาบอกว่ากำลังตัดสินใจที่จะมองหาธุรกิจเครือข่ายเป็นอาชีพเพิ่ม นอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่ พอเอาไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนบอกว่าธุรกิจประเภทนี้สมัคร100คน มีทำ10คน แล้วก็สำเร็จแค่1คน เรียกว่า100คนสมัคร10คนทำมี1คนสำเร็จ เขาได้ยินแบบนี้เขาบอกเขาเหี่ยวเลยครับคุณหมอ เขาเลยรู้สึกเหมือนหมดหวังกับธุรกิจนี้เลย คุณหมอมีความคิดว่าสถิติที่เพื่อนเขาเล่าให้ฟังแบบนี้มันเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน
ก่อนอื่นต้องบอกนะคะว่าถ้าเราจะเชื่อคำว่าสถิติเนี่ยมันต้องมีที่มา
ครับ
ต้องมีงานทำวิจัย ต้องมีโพลนะคะ
ครับ
ก็อยากจะบอกนิดนึงนะคะว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะคะ สถิติจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลค่ะ
ครับ
นะคะ ถ้าเราทำงานเป็น เราเป็นคนที่พูดจาน่าเชื่อถือ พูดแล้วคนฟังเข้าใจง่าย พูดแล้วคนฟังไม่กลัวงานแบบนี้ คนฟังรู้สึกว่ามันเป็นงานทำได้ เรามีบุคลิกที่อ่อนโยน มีความเป็นมิตร แต่ขณะเดียวกันก็มีความมั่นอกมั่นใจ และเชื่อมั่นในตัวเองดีเนี่ยนะคะ สถิติมันจะไม่ใช่แบบนี้ค่ะนะคะ มันอาจจะเป็นว่าชวนสัก10คนนะคะ อาจจะซื้อใช้แค่8
ครับ
แต่ตัดสินใจจะทำธุรกิจสัก2
ครับ
ส่วนจะประสบความสำเร็จไหมก็ขึ้นกับระดับของความสำเร็จ แต่หมอคิดว่าไม่ล้มเหลวหรอกค่ะนะคะใน2คนที่ทำเนี่ยไม่ได้ล้มเหลวหรอก
ครับ
แต่อยู่ที่ว่าจะได้มากได้น้อยแค่ไหน แต่ที่สำคัญคือคุณจะมีผู้บริโภคอีก8คน อีก 2คนที่เหลือเขาไม่ถ้าเขาไม่โกรธคุณเขาก็เป็นเพื่อนคุณไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าวันหลังเปลี่ยนใจไม่ได้นะคะ ใน8คนที่ทำธุรกิจบริโภคสินค้าใช้อย่างสม่ำเสมอ ถ้าคุณดูแลเขา แล้วคุณไม่ทอดทิ้งเขา คุณมีเรื่องราวใหม่ๆ คุณมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น 8 คนนั้นอาจจะเปลี่ยนมาทำธุรกิจได้เมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำทุกๆวันไม่มีวันเสียเปล่าเลยนะคะ
ครับ
คนที่สร้างเครือข่ายมามากมายเป็นเวลา 10 ปีในกิฟฟารีนเนี่ยมีรากฐานมั่นคงมีคนอยู่ด้วยเป็นแสนๆคนเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไง ถ้าเกิดสมมติว่าเขามีสถิติเป็นอย่างที่คุณว่า
ครับ
นะคะ
วันนี้ก็ต้องลองดูก่อนว่าคำว่า100คนสมัครก็ต้องบอกว่าถือว่าโชคดีนะคุณหมอดีกว่าไม่มีคนสมัครเพราะมีคนสมัครตั้ง
แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอก100 คนสมัครทำก็สิ
100 คน ครับ ครับ
และแต่เขาไม่ได้พูดค่ะว่าซื้อใช้กี่คนไง
ใช่
นะ
นี่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยจะมีคนที่มีความต้องการที่หลากหลาย
ค่ะ
คนที่สมัครเนี่ยที่คำว่าไม่ได้ทำเนี่ยคงไม่ได้หมายถึงไม่ซื้อสินค้าเป็นไปได้ว่าอย่างที่คุณหมอว่าอาจจะไม่ได้ลุกขึ้นมาทำธุรกิจอย่างจริงๆจังๆ
แต่ซื้อสินค้าใช้เป็นผู้บริโภคค่ะ
แต่ซื้อสินค้าใช้โอ้คุณหมอผมนั่งนึกเล่นๆว่าถ้ามีสัก80คนไม่ทำธุรกิจแต่ซื้อสินค้าใช้โอ้ผมว่าแค่นี้ก่อนนะ 80 คนนะ
คุณว่ารายได้มันไม่มาเหรอ
ครับ
มันมาแน่นอนนะคะ
ครับ
ได้ทั้งคนที่ซื้อสินค้าใช้แล้วได้ทั้งตัวคุณเองด้วย
ครับ
นะคะ
นี่ในอนาคตเนี่ยที่หลักการอยากจะถามคุณหมอเขาน้องเขาไม่ได้ถามนะนี่ผมถามเองว่าวิธีการที่เราจะสามารถพัฒนาคนที่เป็นผู้บริโภคเฉยๆไปสู่คนทำธุรกิจเนี่ยไอ้ก้าวที่2เนี่ยมันมีเคล็ดลับอะไรไหมครับคุณหมอ
การยังรักษาสายสัมพันธ์
ครับ
การบริการการดูแลและการทำให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหมอจะชอบพูดเล่นๆนะคะกับนักธุรกิจที่มาฟังหมอพูดที่โรงแรมอินทราว่าถ้าเรามีผู้บริโภครักษาความเป็นเพื่อนไว้บริการกันไปก่อนดูแลกันไปก่อนให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยมีอะไรที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เขาเห็นหน้าเราเนี่ยจะต้องถูกเราตื้อหรือบังคับให้ซื้อกิฟฟารีนเพราะว่าเขาจะหนีเราแล้วเขาจะไม่อยากเจอเรานะคะผู้บริโภคเนี่ยนะคะที่ชื่นชอบสินค้าเนี่ยเป็นก้าวที่ดีที่สุดเลยของการตัดสินใจทำธุรกิจในวันหน้าเพราะว่าถ้าเกิดเขาชอบสินค้ามากๆโดยธรรมชาติของคนจะบอกเล่า90ให้เพื่อนฟังเองอาจารย์เอกว่าไหม
ครับ อืม ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แค่บอกเล่าให้เพื่อนฟังและเพื่อนฝากซื้อเขาจะเห็นรายได้ที่เกิดขึ้นโดยทันทีของเดือนนั้นเลยแล้วก็ทำให้หลายๆคนเปลี่ยนใจมาทำธุรกิจได้ค่ะ นะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากนะครับแล้วก็การมีคนสมัครยังไงดีกว่าไม่มีแล้วเมื่อสมัครแล้วเนี่ยมันหมายถึงโอกาสครับที่เราจะสามารถฝึกเขาเรียกว่าการสร้างเครือข่ายโดยเริ่มต้นจากสายสัมพันธ์ก่อนนี่แหละแล้วค่อยๆพัฒนาไปสู่การทำธุรกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็มีคำตอบมอบให้กับท่านผู้ชมไปแล้วครั้งหน้าเรายังคงมีคำตอบดีๆมาฝากอีกนะครับแต่เวลาของรายการหมดลงแล้วผมและคุณหมอต้อยต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ